สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรี ขอเสนอข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คือเพ็ญบุญภูนภพเลอลบล่า คือบุญฟ้าเสกสรรจากชั้นสวง คือศูนย์กลางทางใจไทยทั้งปวง คือหนึ่งดวงดาริกาประดับไทย พระบรมราชินีศรีพาลา พระบุญญาบารมีที่ยิ่งใหญ่ ดำรงราชองครักษ์พิทักษ์ไทย ตาตึงในใจมั่นนิรันดร์มา คำลบสามมิถุนายนมงคลสมัย เชิญเทพไทยไตรรัตน์จรัสค่า ถวายพระพรด้วยมนัสเปี่ยมศรัทธา พระคู่ขวัญราชาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ในนามข้าราชการเหล่ากาชาดพ่อค้า และประชาชนจังหวัดนนทบุรี
วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระภิกษุและสามเณรจำนวน สี่สิบห้า รูป ต่อจากนั้นเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ วัดโบสถ์ดอนพรหม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติพระนางเจ้า พระบรมราชินี และในช่วงค่ำเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น ห้า อาคารสำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานถวายราชสักการะและวางพานพุ่มทองพุ่มเงิน ต่อจากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีจุดเทียนมหามงคล กล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ก่อนจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมคณะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามพื้นที่จุดเสี่ยงน้ำท่วม พร้อมเตรียมการระบายน้ำ และเพิ่มพื้นที่รองรับน้ำ บริเวณหมู่บ้านอินโนไทย หมู่บ้านสุภาลัยซอยรัตนาธิเบศร์ สิบแปด คลองขูดข้างเทศบาล และบริเวณสี่แยกแคราย ติวานนท์ซอยเก้า และถนนจันทองเอี่ยม หน้าโรงเรียนจันทองเอี่ยม มีการปรับปรุงถนน และติดตั้งท่อระบายน้ำที่ยังสร้างไม่เสร็จ วันที่ สี่ถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ อาคารอเนกนิทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา ณ อาคารพัฒนาพฤตินิสัยเรือนจำจังหวัดนนทบุรี จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือด้านการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังระหว่างเรือนจำจังหวัดนนทบุรี กับวิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวง โดยมีนางสาวปรีธิดาสมจิต ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนนทบุรี และดอกเตอร์ภูมิพัฒน์แก้วมูล ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวง เป็นผู้ลงนามในครั้งนี้ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พื้นที่โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี บ้านทองหล่อ ยี่สิบเอ็ด เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยดอกเตอร์วันดี กุญชรยาคง จุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยให้การต้อนรับ นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยแพทย์หญิงสุวรรณาชัยชุมศักดิ์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรี ในโอกาสเข้าศึกษาดูงานโครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพิรุณวิมลอักษร นายอำเภอเมืองนนทบุรี นายวิทยา ชพานนท์ นายอำเภอบางใหญ่ และคณะชาวสวนทุเรียนนนท์ ร่วมตัดทุเรียนหมอนทองพันเมืองนนท์ จำนวน สาม ลูก เพื่อทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมแพทย์หญิงสุวรรณาชัยชุมศักดิ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี และรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ร่วมพิธีบวงสรวงกี่ทอผ้าอัตลักษณ์ลายผ้าประจำจังหวัด สำหรับทอผ้าอัตลักษณ์ลายผ้าประจำจังหวัด เพื่อเป็นการสืบสานงานศิลปวัฒนธรรมของชาติ อนุรักษ์ฟื้นฟูผ้าทอชนิดต่างๆวันที่ สิบสาม มิถุนายน นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยแพทย์หญิงสุวรรณาชัยชุมศักดิ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี และคณะชาวสวนทุเรียน ร่วมทูลเกล้าถวายทุเรียนหมอนทองพันเมืองนนท์ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์นางสาวอโรชานันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัด การใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอประชุมอาคาร แปดสิบสี่ ปี โรงเรียนศรีบุญญานนท์ นายราชันซุนหัว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย เพื่อเป็นแนวทางการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิทยาชพานนท์ นายอำเภอบางใหญ่ เป็นประธานเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่สาม วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เขื่อนท่าน้ำนนท์ เทศบาลนครนนทบุรี จัดกิจกรรมประกวดเทียนพรรษาและประเพณีแห่เทียนพรรษา โดยจะมีการประกวดตกแต่งรถเทียนพรรษาประเภทสวยงาม และประเภทความคิดสร้างสรรค์ หลังจากนั้นเทศบาลนครนนทบุรี จะนำต้นเทียนพรรษาไปถวายยังวัดบัวขวัญพระอารามหลวง และวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดบางอ้อยช้าง นายราชันซุนหัว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมพายเรือเพื่อแม่น้ำสามคลอง ได้แก่ คลองอ้อมนนท์ คลองบางกรวย และคลองบางกอกน้อย เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกและการมีส่วนร่วมของประชาชนริมสองฝั่งคลอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ ร่วมในพิธีแถลงข่าวการประกวด เอส แบค Freshie Boy and Girl สองพันยี่สิบ สิบสอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณคลองบางเขน นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่คลองบางเขนและคลองสวย บริเวณแยกพงเพชร เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมแยกแคราย ซึ่งได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และท้องถิ่นทำอุโมงค์ส่งน้ำข้ามแยกพงเพชร เพื่อเร่งความเร็วในการระบายน้ำ ไม่ให้เกิดน้ำท่วมทางแยกแคราย กำจัดวัชพืชขยะ พร้อมทั้งเพิ่มศักยภาพ การเร่งระบาย แก้ความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วน สำหรับรายการที่นี่เมืองนนท์ช่วง คุยสบายๆสไตล์ผู้ว่านนท์และนนทบุรีทีม มีผู้ให้สัมภาษณ์ในประเด็นต่างๆดังนี้ วันพุธที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัมภาษณ์นางสาวผุษดีเยี่ยมสวัสดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ หก นนทบุรี ในประเด็นการบำบัดน้ำเสียของหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี วันพุธที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัมภาษณ์นางสาววาสนาทองสม หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี ในประเด็นบทบาทภารกิจของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี วันพุธที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัมภาษณ์นายจเรซุนฮั่ว ป้องกันจังหวัดนนทบุรี ในประเด็น วันต่อต้านยาเสพติดโลก วันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัมภาษณ์นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ในประเด็นน้ำท่วมรอการระบาย ปัญหาที่ทุกคนอยากได้คำตอบ